อ่าฮีโร่ครับตอนนี้ฮีโร่อยู่หน้าศาลาสุขตินะฮะศาลาสุขติสถานนะฮะวันนี้เราจะมากราบหลวงพ่อสมปรารถนาหรือ
ครับ สุขติสถานครับ สมปรารถนาครับ
หรือพระพุทธสิริสวัสดิ์มงคลนะฮะนนทบุรีอ่ะไปฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่า
มงคลนนทบุรีครับ พระพุทธสิริสวัสดิ์มงคลนนทบุรีนะครับ
เข้าได้ไหมไหมฮะ โอเคครับ
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่นะครับ
อ่ะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราปิดปิดกันปิดกันปิดกันนะฮะปิดกันปิดกันปิดกัน
ร่มเย็นมากครับ เราต้องปิดให้เขาด้วยนะครับ
อ่านะฮะดูซิถ้ามีคนอยู่เราจะไม่เข้าไปนะฮะนี่นะครับ
เชิญครับ
อ่ะฮีโร่กราบเบื้องหน้าท่าน ขอพรก่อนลูก นี่นะครับพระพักตร์หลวงพ่อสมปรารถนานะฮะวัดตโนดนะครับผม เดี๋ยวเราก็กราบก่อนนะครับ เดี๋ยวฮีโร่คงจะร่วมสมทบทุนด้วยนะฮะนี่คือพระพักตร์ของหลวงพ่อสมปรารถนานะ
เราจะ
ประดิษฐานอยู่ณศาลาสุคติสถานนะฮะวัดตโนด ใส่ไว้แล้วลูกเหมือนกันแหละเดี๋ยววัดก็ไปทำประโยชน์ อ่าไม่เป็นไรลูกวางไว้ก็ได้ ใส่ ใส่ไว้เราก็ไม่รู้ใส่ยังไงอ่ะเออไว้เนี่ยแหละ ร่วมทำบุญกับวัด นี่นะฮะเอาละกราบลุกไปเดี๋ยวไปละ นี่นะฮะหลวงพ่อสมปรารถนานะ ไป แต่ว่าศาลานี่จะเปิดอ่าเฉพาะวันหยุดนะลูกนะ
บางวันนะ
วันธรรมดานี่น่าจะไม่มีนะฮะ นี่นะฮะมีตำราแจกด้วยนะฮะ
ถ้ามาอย่าลืมวัด อย่าลืมวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ
นี่นะฮะมีตำราร้อยร้อยภาพร้อยความคิดนะฮะ
มีแฮนด์เจลให้ด้วยครับ
นี่นะฮะมากราบได้เลยนะฮะนั่นนะฮะประดิษฐานอยู่ณศาลา สุคติสถานใช่ไหมลูก
สุคติสถานครับ
อ่าวันนี้เราได้มากราบแล้วนะฮะวัดโตนดเนี่ยอ่าจัดสร้างในปลายรัชสมัยกรุงธนบุรีนะลูก
ครับเอ่อประมาณรัชกาลที่หนึ่งครับ
พศสองพันสามร้อยยี่สิบหกนะฮะ
ครับ
นะฮะนี่นะฮะนี่ครับ
ถ้ามาก็เอ่อจะเจอเอ่อหลวงพ่อสมปรารถนาหรือพระพุทธสิริ สวัสดิ์มงคลนนทบุรีนะครับ
ใช่ครับนี่คือความร่มเย็นของบรรยากาศโดยรอบนะฮะในพระอุโบสถเนี่ยมีอะไรลูกอ่ะไปถ่ายภาพภาพตรงนั้นกันหน่อยนะ
มีมีมีน้องหมานะครับมีน้องหมา
ไม่เป็นไรครับในพระอุโบสถเนี่ยจะประดิษฐานอ่า
หลวงพ่อสำเร็จครับ
อ่าหลวงพ่อสำเร็จครับแล้วก็มีอัครสาวกอีก
เบื้อง
สิบองค์นะฮะประดิษฐานอยู่แต่ว่า
สิบองค์ครับ
วัดโตนดเนี่ยเคยเผชิญกับน้ำท่วมปีห้าสี่ใหญ่นะ
น้ำท่วมปีห้าสี่ก็คือน้ำท่วมที่ใหญ่มากๆครับ
ใช่ครับทำให้อ่าพระประธานเนี่ยฮะในพระอุโบสถเนี่ย
คุณพ่อบอกความสูงถ้าจำไม่ผิดนี่หนึ่งเมตรนะครับ
ได้ หนึ่งเมตรได้ได้ชำรุดนะฮะตอนนี้ยังมีการจัดสร้างอยู่ซ่อมบูรณะนะฮะ ซึ่งต้องใช้เงินปัจจัยมากนะเพราะว่าวัดอันนี้
เราจะช่วยนะครับเราเป็นส่วนหนึ่ง
ใช่ครับเรานี่นะฮะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาถึงพระอุโบสถนะวันนี้ผม
อันนี้คือหลวงพ่อ
หลวงพ่อ
อ่าหลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่อสมเด็จ
อ่าหลวงพ่อสำเร็จนะฮะพระประธานในพระอุโบสถวัดตโนดนะฮะและอัครสาวก สิบองค์นะฮะ นะฮะอยู่ในเบื้องข้างซ้ายขวานะฮะ อันนี้เป็นบูรณะใหม่นะฮะเพราะว่าจากการน้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่นะฮะ
เออผมร่วมเอ่อบริจาคทำบุญห้าสิบเอ็ดจำนวนห้าสิบบาท
ก็ ใช่ครับผมฮิโรคุงบอกบุญเลยนะฮะถ้าเกิดใคร
ช่วงนี้บูรณะอยู่นะคะเพราะว่าเนื่องจากเอ่อองค์ท่านโดนน้ำท่วมปีห้าสี่นะ
น้ำท่วมใช่ไหมฮะ ใช่ครับผมอันนี้นะฮะอัครสาวกเบื้องข้างซ้ายขวานี่ทั้งหมดสิบองค์เลยนะฮะ นี่คือพระประธานที่มีพระนามนะฮะว่าหลวงพ่อ
สำเร็จ
สำเร็จนะฮะ ครับผมอ่ะอธิษฐานดีๆลูกเดี๋ยวเราออกแล้ว ขอท่านดู นี่นะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะร่วมทำบุญบูรณะนะฮะ พระประธานนะฮะนี่นะฮะสมัยอยุธยากรุงธนบุรีตอนปลายนะฮะแล้วก็ต้นรัตนโกสินทร์นะฮะ
เดี๋ยวเราถ่ายหน้าปกนี้
โอเคครับอย่างนั้นนี่นะฮะนี่คือ อ่านี่ฮะตอนนี้ทำได้เราให้ดูใกล้ๆนะฮะทางวัดก็กำลังบูรณะ
หลวงพ่อสำเร็จ อันนี้เป็นพระประธานในพระอุโบสถ
ใช่ครับอ่านี่นะฮะ ลงรักปิดทองแล้วงดงามมากเลยนะฮะมีพระนามมันเป็นมงคลยิ่งนะฮะ นี่คือภายในพระอุโบสถนะฮะ นี่ฮะบานประตูต่างๆนะฮะกำลังทำใหม่ บูรณะใหม่นะฮะ อ่าโคมไฟนะฮะไฟประดับต่างๆนะฮะ มากราบได้นะฮะที่วัดตโนดนี่เองนะฮะ
บอกบุญเลยฮะ
ใช่ครับผมบอกบุญเลยนะฮะ
เดี๋ยววันนี้เราก็ขอปิดคลิปเพียงนี้
โอเค วันนี้เราไปดูที่ท่าน้ำไหมลูก
ได้ครับไปครับ
โอเคครับไป อ๋อโอเคครับตอนนี้
นี่นะครับท่านผู้ชมวันนี้เป็น
อันนี้คือพระอุโบสถนะฮะเดี๋ยวเราไปดู
พระอุโบสถ เดี๋ยว
ธงศาลอ่าตรงเจ้าแม่ต้นตะเคียนนะฮะ
นั่นเดี๋ยวเราจะอ๋อมีคนอยู่ในพระอุโบสถวันนี้เรา
อ่าเราเราจะเรายังไม่เข้านะครับเพราะว่าวันธรรมดาเราจะค่อยแวะมาดูอีกทีหนึ่งนะ
ยังฮะ เพราะมีคน นี่ใบต้นโพหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับผม
ใช่ครับใบโพนะ
อันนี้นะฮะอันนี้เป็นสถานที่สำคัญเลยนะฮะ
ต้นไม้ตะเคียนนะ
อ่าคุณพ่อจะต้องมาขอดูนิดนึงนะฮะนี่เป็นที่จุดสำคัญในวัดนะฮะ
นี่เป็นเรือเก่าแก่ฮะโบราณนะ
ใช่ครับผมนี่นะฮะสำคัญมากเลยนะฮะ เอาละฮะไปดูกันฮะว่าคืออะไรนะฮะ นี่เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งในอยู่เบื้องข้างพระอุโบสถนะฮะ คือเรือโบราณนะฮะนี่นะฮะนี่เป็น
เก่าแก่มากฮะ
นี่เป็นเรือโบราณนะฮะ นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักอ่าฮิโรคุงขอพรนะลูกนะเรือโบราณนะฮะ
น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนั้น
เขาบอกว่ามีประวัติอยู่ด้วยนะฮะแต่ว่าเราขออนุญาตไม่ไม่สัมผัสนะฮะ นี่เราก็จะถ่ายให้ดูนะฮะเรือโบราณนะ
มีพ่อครับมีมีเลขด้วยฮะ
ไหนครับ
เก้าห้า
ไหนฮะ
นี่ฮะเก้าห้า
อ๋อโอเคครับนะมีเลขนะฮะถ้าเกิดว่า
มีเลขค่ะ
ใคร ที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ยินดีนะฮะยินดีนะฮะ นี่นะฮะฮิโรคุง
นี่ไม้พายมีเลขนะฮะ
ใช่ฮิโรคุงเห็นเลขนะฮะใช่ครับผมอ่ะฮิโรคุงครับบันทึกภาพอันหนึ่งนะลูก
มงคลมากฮะ
อ่านะฮะเก็บภาพอันหนึ่งนี่อยู่เบื้องข้างพระอุโบสถนะฮะ เบื้องข้างพระอุโบสถก็จะมีเจดีย์ลายนะลูกนะนี่นะฮะแปลงแปลงพืชผักสวนครัวในวัดตโนดนี่คือพริกขี้หนูนะลูก
ต้นพริกวัดโตนดฮะ ตัวลิสงค่ะ
นี่ต้นถั่วลิสงนะฮะเนี่ยเนี่ย เขาจะขุดเป็นแปลงไหมฮะยกร่องขึ้นมามาดูกันดีกว่าดูมา นี่นะฮะ นี่และนี่คืออะไรลูกเนี่ยอันนี้คือผักบุ้งนะลูกนะ
บุ้งครับ
ผักบุ้งนี่นะครับอันนี้คือตอนนี้นะฮะเป็นพืชสมุนไพรที่กำลังดังที่สุดฮีโร่คุง กระชายนะลูกนะ
กระจายครับ
เออนี่กระชาย นะฮะนี่เห็นยังเห็นต้นอันนี้กระเจี๊ยบขาวนะฮะพวกนี้มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะลูกนะ ไปไปดูกันดีกว่า นี่นะฮะภายในวัดอันนี้เป็นไม้เลื้อยใช่ไหมลูกเนี่ยให้มันเลื้อย
ครับ สวยดีครับ
สวยดีฮะเนี่ย นอกจากนั้นยังทานได้มีประโยชน์ด้วยนะฮะเนี่ยโอ้โหฮีโร่คุงดูบวบเลยฮะเนี่ย บวบเห็นไหมฮะ
เป็นครับ
ก็เห็นบวบยัง อันนี้คือถั่วฝักยาวนะลูกนะอันนี้คือบวบเนี่ยบวบเห็นไหมลูกเนี่ย เนี่ยบวบเห็นไหมฮะ
เห็นครับ
เอออันนี้คือถั่วพูนี่โอ้โหนี่ นี่ฮะถั่วพูนี่มาดู
หายากครับ
นี่ถั่วพูนะครับนี่ฮะถั่วพู นี่ถั่วพูนี่ถั่วฝักยาวนะลูกนี่นี่นี่ถั่วฝักยาวคือนี้ลูกนี่ออกมาเป็นอย่างนี้ นะฮะโอเค
ที่เขาเราเพิ่งเห็นนะฮะ
อ่ามาดูกัน ครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่กะลาครอบนะครับ
ใช่ครับวันนี้อีกแล้วนะฮะเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เราจะนำ
ครับ เป็น อี พีสามของการปล่อยปลาครับ
ใช่ครับอ่าการปล่อยปลาเนี่ยเป็นการทำทานนะฮะ
ครับให้ชีวิตปลานะครับ
ที่ดีใช่ครับให้ชีวิตนะฮะ คุณพ่อสอนเสมอว่าการให้โอกาสกับการให้ชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นนะฮะ
สำคัญมากครับ
ใช่ครับวันนี้เราจะมา ฮีโร่คงสังเกตไหมครับว่าน้ำในลำคลองช่วงนี้น้ำจะขึ้นมากๆนะฮะเพราะเราเพิ่งผ่านพวกมรสุมต่างๆมาด้วยนะฮะ
ฝนตกครับ
ที่พี่น้องทางภาคอีสานนะก็จะ
ฝนตกหนักด้วยนะครับ
ประสบนะฮะ
ช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยครับ
ถูกต้องครับก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีและปลอดภัยนะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับคนไทยด้วยกันเอาละครับอันนี้ฮีโร่คุงก็จะมาปล่อยนะครับนี่คือบรรยากาศริมไอฮีโร่คุงครับ
ปล่อยปลาครับ
แกะเลยลูกแกะชีวิตเล
อ่ามาแล้วครับ
ยอ้าว
นี่ ปลาหมอสองตัวครับ
อ่าให้ชีวิตเลย ไปไปมีอิสระนะ ไปเติบโตนะ
ไปแล้ว
ขอบพระคุณครับอย่าไปเอาถุงไปทิ้งนะลูกนะไป
ครับ
ไปครับ
วันนี้ผมได้ปล่อยปลา
อันนี้เป็นเขต
ให้ชีวิตปลาอีกแล้ว
อภัยทานด้วยนะก็มีเขตห้ามสัตว์จับสัตว์น้ำด้วยนะครับอ่ะ
ครับ
ฮีโร่คุงครับวันนี้อ่ะ
ดีเลยครับเพราะว่าห้ามจับสัตว์น้ำเกี่ยวกับพยาทานเพราะว่าเราปล่อยปลานะครับ
ใช่ครับผม
ให้ชีวิตปลานะครับ
ก็ฮิ
ก็ช่วยเอ่ออนุรักษ์เอ่อ ธรรมชาติด้วยครับ
ฮีโร่คุงต้องกล่าวถึงวัดโตนดหน่อยลูกว่าเป็นยังไงวัดโตนด
เออมีพระพุทธรูปสวัสดีครับวันนี้ผมในคิวคุณแม่คุณพ่อนะครับคุณแม่ด้วยครับ
อยู่ที่ อยู่ที่วัดโตนดนะครับผม
อยู่วัดตลอดครับ
วัดโตนดนี่เป็นวัดประจำนะฮะว่าใครมานี่ดีมากร่มรื่นฮะมีหลวงพ่อสำเร็จและหลวงพ่อสมปรารถนา
สมปรารถนาครับ
นะฮะเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะนี่ก็เป็นวิธี
แต่วันนี้
วันนี้
เราจะมาปล่อยปลากันนะ
เอาละครับเชิญเลยครับ
นี่ครับ
ค่อยๆนะลูก
ครับคุณพ่อ
ระวังบันไดไม้ผุนะ อ่าไป เดินตรงขั้นเนี่ยมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินตรงกลางลูกเดินตรงกลางแล้วมันทะลาด โอเคครับนี่คือวิถีริมน้ำนะ ครอบครัวเราชอบมากๆนะฮะเนี่ย สงบร่มเย็นเป็นธรรมชาตินะฮะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ด้วยนะฮะ อ่ามาแล้วฮะ เดี๋ยวให้คุณแม่ช่วยแกะครับเดี๋ยวคุณพ่อ เดี๋ยวคุณพ่อนั่นนะฮะวันนี้เราก็มาปล่อยเจ้าปลาน้อยนะฮะมาให้ชีวิตมัน
นี่ครับ ถุงพลาสติกเราห้ามเอ่อทิ้งลงพื้นนะครับ
อ่าถูกต้อง
เพราะจะเป็นมลพิษครับ
นี่ฮะ
นี่ครับน้องปลาครับ
อ่าโอเคเจ้าปลาน้อยครับอ่าให้ชีวิตมันเอาไปลูกไป
ดูหน้าครับ ต่อไป
เดี๋ยวแกะนะฮะเดี๋ยวแกะ
เก็บ
หนังยางนะฮะเดี๋ยวให้คุณแม่แกะให้ แล้วฮีโร่คงเป็นคนปล่อยนะฮะ
ผมต้องถือไว้ก่อนครับ เพราะถ้าเราแกะคนเดียวเนี่ยอาจจะหล่นได้ครับ
เอาละครับนี่นี่จะมีเจ้าดุกเจ้าดุกน้อยนะฮะห้าตัว
ครับ น้องปลาครับ
ดุกตัวเล็ก เราก็จะให้ชีวิตมัน
ครับ มันมีโอกาสครับ
เอาละครับ เอาละครับเพราะว่าโอกาสเป็นสิ่งสำคัญนะฮะเราก็ให้โอกาสมันในการอยู่รอดนะฮะ ก็เป็นการทำทานนะฮะ เอาละครับฮีโร่คุงจะเป็นคนปล่อยนะฮะนี่ ย่อตัวนะไปเหยียบไปข้างหน้านะลูกไป
มันเป็นถุงสองชั้นนะ
ไม่เป็นไรครับลูกนะ
ครับ
จับที่ก้นถุงนะแล้วก็ค่อยๆปล่อย ปล่อยเลยให้ชีวิตมันแล้วปล่อยแล้วโอ้นี่ครับ ปุ้ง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 ไปหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ่าหมดแล้วไม่มีชีวิตแล้วนะครับ นะขอบคุณฮีโร่คุงด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้เราไปอยุธยาด้วยนะครับ
ใช่ครับไปเดี๋ยวเราขึ้นไปกันนะฮะ เอาละฮะ ฮีโร่คุงจะแวะไปไหว้พระไหมครับตรงนี้
อะไรนะครับ
ฮีโร่คุงจะแวะไปไหว้พระไหมครับมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะฮะ
ได้ครับ เอาตรงนั้นนะตรงนั้นนะ
ตรงนี้นะฮะเอาเฉพาะตรงนี้ นี่นะฮะ โอ้โหเป็นวัดประจำของฮีโร่คุงวันนี้ฮีโร่คุงได้ไป วัดขุนแสนใช่ไหมลูก
วัดขุนแสนครับที่อยุธยาครับ
เป็นวัดร้างนะฮะแล้วก็วัดท่าทรายใช่ครับผม
แล้วก็วัดท่าทรายครับ
แต่วัดท่าทรายเนี่ยไปได้แป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามีสุนัขเยอะ
สุนัขเยอะมาก
โอเคฮะวันนี้เราจะมาถึงตรงนี้นะ
นี่มีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ครับ
โอเคครับเอาละเดี๋ยวเรามา
แล้วก็มีพระโมคคัลลาและพระสารีบุตรครับ
กราบพระพุทธ อ่าอัครอัครสาวกเบื้องซ้ายขวาอ่ะฮีโร่คุงยืนเลยนะลูกนะ
ใช่
เอาละครับผมขอบคุณครับเอาละฮะ
มาไหว้พระและร่มเย็นมาก
เอาละไป
ไหว้พระและร่มเย็นมาก
ใช่ครับนี่คือวัดตโนดนะฮะ ใครจะทำบุญทำทานนะฮะปล่อยปลา พระประธานในพระอุโบสถต้องบอกก่อนว่าเป็นพระนาม อันเป็นสิริมงคลยิ่ง
หลวงพ่อสำเร็จ
แล้วก็ยังมีหลวงพ่ออะไรอีกนะลูก
สมปรารถนา
แถวนี้นี่ คือว่า โอ้โห
สงบฮะ
ห่างใจกลางเมืองเลยนะฮะนี่คือห่างจากปิ่นเกล้านี่นิดเดียวนะฮะ
ครับ
มาได้เลยนะฮะวัดตโนดนะครับผม
วัดโตนดครับ
ใช่ครับผมพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะ เอาละฮะวันนี้ฮีโร่คุงปิด
นี่คุณครับเรามาปิดคลิปตรงหน้าเอ่อพระพุทธรูปปางหน้าปกนะครับ
อันนี้เหรอครับอันนี้เป็นพระพุทธรูปปางหน้าปกและน้ำตกนะครับ
เก้าเสียนนะฮะ
นะฮะวันนี้เราก็ฮีโร่คุงก็แนะนำนะฮะใครจะมาร่วมทำบุญที่วัดโตนด
อ่าวัด โตนดนะครับ
มีพระประธานนะฮะมีพระนามว่า
หลวงพ่อสำเร็จฮะแล้วก็มีในศาลาสุปฏิสถานคือหลวงพ่อสมปรารถนานะฮะ
มี สมปรารถนานะฮะแล้วก็ยังมีโรงโรงเจตอาอาหารเจด้วยใช่ไหมฮะตรงติดท่าน้ำนะฮะแล้วก็มีท่าน้ำมันงดงามนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหอระฆังค่ะ
หอระฆังนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปบรรยากาศโดยรอบงดงามนะฮะ
ค่ะ อืม
โอเคครับอ่ะฮีโร่คุง
มีโรงอาหารเจให้ทานฟรีด้วยนะฮะ
อ่าละครับฮีโร่คุงก็ขอวันนี้ขอกราบลาแล้วก็ขอแนะนำบอกบุญไปเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ